สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร เช้านี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ อากาศค่อนข้างร้อน เดือนเมษายนครับ อากาศร้อน ตอนเช้าๆ มาอัปเดตเป็ดที่ผมนำมาเลี้ยงตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาปีที่แล้วครับ มื้อนี้ก็ครบสี่เดือนพอดี ครบสี่เดือนพอดี ผมนำมาวันที่เจ็ดธันวา มื้อนี้ก็หกเมษา ครบสี่เดือนพอดีครับ เป็ดก็เริ่มแยกออกครับ ตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้เริ่มหางงอ สีเริ่มแสดงชัดเจนนะครับ ตัวผู้ตัวแม่ พอดีเช้านี้ผมก็เอาผลไม้พวกชมพู่ครับไปเก็บชมพู่ มีต้นชมพู่อยู่ในสวน ที่ลูกมันหล่นลงมาผมก็ไปเก็บมาให้เป็ดกิน ลองให้กินตั้งแต่เมื่อวานครับ กินหมด วันนี้ก็เลยเอาลองมาให้กินอีกเที่ยหนึ่งครับ กินเขาก็กินเรื่อยๆครับ บ่ได้แบบรีบกินแบบ เหมือนคือยังกินอาหารอย่างอื่นก็ทยอยมากิน กินเรื่อยๆ กินอิ่มแล้วก็ไปเล่นแล้วก็กลับมากินใหม่ สักเที่ยงๆก็หมดแล้วครับ เป็นอาหารว่างครับ ผลไม้เป็นอาหารว่าง บางที่ผมก็เอาพวกบักม่วงพวกหยังในสวนมาให้กินครับ เป็นอาหารว่างเพื่อลดต้นทุนให้เป็ดครับ ลดต้นทุน ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับ เป็ดสี่เดือนปีหน้า เอ้ย เดือนหน้าก็น่าสิเริ่มไข่แล้วครับ เดือนหน้าไข่เต็มที่ก็ประมาณพู้นล่ะครับ เกือบเกือบหกเดือนครับ ห้าเดือนกว่าเกือบหกเดือน ประมาณเดือนมิถุนาน่าสิไข่เต็มที่ครับ ตัวผู้ก็สักพักผมก็สิได้ขายออกครับ ขายเป็นเป็ดเนื้อแหน่ เป็นตัวใดลักษณะท่าทางดีดีก็สิเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ แล้วก็สิขายออกเป็นพ่อพันธุ์ครับ เพราะว่าต่อไปสิบ่ได้ไปซื้อลูกเป็ดมาจากที่อื่นครับ เราก็ฟักเองนะครับ เพาะเอง เพาะเอง ตอนนี้ที่มีตัวผู้ตัวแม่ก็มีพวกพันธุ์นครปฐม เป็ดอีเหลียง เป็ดพันลาด เป็ดปากน้ำ เป็ดกากีแคมเบลครับ เป็ดบาร์บารี่ ที่เป็นเป็ดเนื้อครับ เป็ดบาร์บารี่ก็มีอยู่สิบกว่าตัว ลองเพาะพันธุ์เองลองเบิ่งครับ ทดลองลองเบิ่ง อีกปีสองปีก็มีโครงการสิกลับไปอยู่บ้านครับ ไป ก็เลยทดลองเลี้ยงลองเบิ่งครับ ลองผิดลองถูกว่าเลี้ยงแบบใดดี แบบนั้นดี แบบนี้ดีครับ สายพันธุ์ใดดีครับ ทดลองลองเบิ่งว่าเลี้ยงแบบนี้สายพันธุ์นี้ดีบ่ ค้นหาสายพันธุ์ที่ ที่เหมาะสมครับ เหมาะสมกับการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดแบบขายไข่แบบขายเนื้อครับ ตอนที่ ที่กลับไปอยู่บ้านครับ ไปอยู่บ้าน ไปเฮ็ดเกษตรครับ ไปเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัวครับ มีวัวอยู่บ้านอยู่ แล้วก็ ก็สิลองเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังนี่ล่ะครับ ทดลองลองเบิ่งครับ ลองเลี้ยง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ